สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับผมกับช่องเฮีย สายปั่นครับ มื้อนี้สิพามาเล่นเกม Mahjong Ways 2 ครับผม
可以看到你的牌了喽。
ไปครับเริ่มที่80อัตโนมัติเลยดีกว่าครับ มาครับมื้อนี้มาเบิ่งครับว่าหน้าเกมสิเงียบบ่ สิแตกบางไงบ่หรือว่าจั่งใดครับ มาครับมาลุ้นกันครับไป เฮ้ยหน้าเกม จำมาหลายๆนะเฮ้ย มีบ่นี่ หาขีด หาขีดบ่จัดมาอีก มาเต็มหน้าอยู่ จั่งซี้ได้แม่มาเรื่อยๆจั่งซี้ได้แม่ห่วย นี่มาอีก2ขีด มาเลยมาเรื่อยอยู่เว้ยจั่งซี้ได้แม่ห่วย
东园一点红。
แถมแล้วแถมแล้วแถมอีกวะนี่ บ่แถมอีกไง อย่าเฮ็ดให้ผิดหวังเลยมาจ่องเว้ลูกหลัก2ขีด2ขีด2 2มาลงให้ว่างั้น ท่านอยากเข้ามาเล่นนำกัน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ลิงก์ค่ายที่เล่นนี่แหละครับ เข้ามาเล่นนำกันครับผม มาศึกษาเบิ่งโปรโมชั่นเอาครับผม ยังเห็นถ้าแนะนำหมู่มาเล่นนำก็สิได้ 10% ครับ แนะนำหมู่มาเล่นนำกันหลายๆครับ ครับมาลุ้นกันต่อดีกว่าครับมื้อนี้สิบวกบ่หรือว่าจั่งใด จั่งซี้ล่ะแนวที่อยากได้นั่นน่ะ มาเรื่อยๆอยู่นะผมว่านี่มาจ่องนี่ ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อครับผมว่าช่วงนี้มาจ่องมาดีเรียบช่วงนี้
东园一点红。
ผมมาเล่น 2-3 มื้อคือหลังไปนั่นบวกมาตลอดเลยครับแต่มาลุ้นกันว่ามื้อนี้สิมาอีกบ่นี่ กับอีกเกมหนึ่งนะครับเกมวัวทองครับ
东园一点红。
มาดีคือกันครับเกมนี้ ครับ ไปอีกครับไปอีก แต่ว่ามันหันหมุนไป
快点吧，我等的花都谢了。
80 เที่ย มาบ่มาเลยนะบ่มาบังง่ายเลยนะเบ็ด2 บาทนี่ คือแบบเงียบอีหลีอะ มา
好歹让我吃一个嘛。
ขึ้นเม็ดเลยดีกว่า เบ็ดหาเลยครับไป อีกจัก50เนาะไป
新来的是。
มีบ่นี่ กะ บ่กล้าบังแง่ให้ตัว มึงยิงหาจิบเทียมสิเงียบอีกบ่เหนียว
八万，
มาเรื่อยๆอยู่ มาจังสีแม่ห่วย มาอีกอยู่ล่ะ แต่ช่วงนี้นะมาจ่องนี่นะเกมเป็นเงียบๆเนี่ย คือแบบโดนๆใจเทียเลยอ่ะผมสังเกตเบื้องนี่ที่เล่นมานี่นะ ก็คือแต่ก่อนนี่ มาดีแต่ก่อน แบบ ตาสองตาว่างมาสี่ตาที่สามต้องมาให้แต่ว่านี่โอ้โห เขาฟรีเกมแล้วเว้ย แต่ว่าอันนี้คือแบบ หาหกตาก็สิมาแต่ละตาก็สิแจกให้แจกกันอย่างน้อยๆแต่ละบัดนี้ อันนี้มาลุ้นเบิ่งฟรีเกมนี่มา10เทียนที่ให้จักบาทนี่2ขีด
二条
จังสีนี่ คือบ่แจกให้อีกวะ
二条，
2 หา2ขีด ปัก บ่กล้าแจกให้ดีติวะ
东园一点红，
ไก่เหมือนดอดี้ไก่เหมือนดอดี้มาจ่องเอ้ย จัดบางแง่เบิ่งกันนะนี่เขา จังซี่ได้ไหมห่วย มีบ่นี่เรื่องนี่ แจกให้เทละบัง บังสองบ่มาจักเที่ย2ขีดโลแนวเบียงอ่ะ จังซี่ได้ไหมห่วย
五条，
อย่าให้ได้เอิ้นออกปานนั้นนะ มาจังซี่ได้ไหม ได้มา148 บาทอีก3เที่ยครับ3เที่ยสิว่าจั่งใดนี่แจกมาอีกบ่นี่ มาอยู่เว้ย มาอยู่ บ่ฟรีในฟรีแน่นอนบ่หันไหมลดมาอีกจักโตหนึ่ง3โตนี่3จุด มาอีกอยู่ บ่แย่นะผมว่าเบ็ด5 บาทได้มา236 บาท ได้อยู่ได้อยู่ผมว่า
五条，
มา
东园一点红，
ตัวหน้าเกมมันก็ ก็เงียบอีหลีอะนี่สังเกตเบิ่งอะเห็นบ่ เงียบแล้วลองขอลองลดเวทเบิ่งกันนะ เบ็ดบาท30เทียมมันกันนะ คือมันแจกมาแล้วนะบางหันมันเข้าฟรีเกมแล้วมันแจกมาแล้วนะผมคิดว่ามันสิดูดคืนเลยลดเบ็ดลงกัน
东园一点红，
白板，
เออเว้ยมาอยู่เว้ย มาให้แล้วตอนละเบ็ดบาทนี่แหละมาจ่อง เบ็ดได้หลายมันกินเอากินเอาเลยนะมึงนี่ หาขีดเออทีละ เบิ่งเบ็ดบาทมันเขาดูเขาโคตรดี เบ็ดแพงบ่เขาจักเทีย เบ็ดบาทได้มา36 บาทได้อยู่นะ
东园一点红，
มาอยู่ คงสิบ่เฮ็ดให้ผิดหวังเนาะมาจ่องเนาะ เฮ้ย
五条，
แม่งแจกมาเทียตาเดียว เฮ้ย มานำแท้ มานำบ่เป็นตาแจกหลายหรอกไม่นี่เบิ่งทรงแล้ว เบ็ดหน่อยนะ
三筒，
แถมอยู่เว้ย
六倍
จะเสียตายมันเข้านี่มามันเบ็ดหน่อยนะเบ็ดบาทเนาะ แต่มาลุ้นเบิ่งเนี่ยเบ็ดบาทมีจำมาจากบาทเนาะ
二条，
บัดย้ำไปเขาไปหลายมันโคแตกมาสี่แน่
二条，
เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนั่นนี่ ฟรีนี่ฟรีอีกชิบหายโอ้โห ในฟรีนี่ฟรีอีกเราเสือเลยว่ะ แต่ตอนเล่นเบ็ดยังไงคือว่าลงมาสิ ว่าได้ฟรีนี่ฟรีคือเขาเนี่ย หรือว่าเขาไม่ดีใจซื้อ บ่แม่นหรอก มาเรื่อยๆเลยบาทนี้2 จุด 2 จุด2แรกว่าลง มันมาเรื่อยๆ ลงแล้วเว้ย2 จุดลงแล้วเว้ยแปดเทียมาจังไหนนี่ คือสิเงียบ
五条，
บ่เงียบอยู่ บ่เงียบอยู่แต่มันเจ็บก็หลายทันละมาจอง
东园一点红，
หาขีด สิไหม โอ้ฟรีนี่ฟรี ได้มาบ่หอดลอยซ้ำ
五条，
แต่กับบ่แน่เราถ้าเบิ่งมือก็มันสิหอดลอยบ่นี่
五条，
หอดบ่เอานี่2เทียนเก้าแจกมาหอดลอยบ่
东园一点红，
ว่าจังไหน
五条。
แจกมาหอร้อยอยู่เว้ย ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าได้ความอยู่ ถ้าเบ็ดบาทแจกมาหอร้อยนี่ มา108 บาทเว้ย ขึ้นเบ็ดเลยดีกว่าผมว่า เอาไปเลย เมื่อนี่ปรับเบ็ดเลย
五条。
ตั้งไปแบบไม่อยากเอาหลายหรอกถ้ามันไหนดิ ขอขึ้น อ่ะเบ็ดหาอีก สัก30ไป
大家小心，我听牌了。
ตอนเบ็ดบาทมาดีอะนะ
五条，
มาดีอยู่เบ็ดหาก็ได้ ทีนี้ไม่ห่วยเรื่อยๆบ่แถมอีกนะ
五条，
สวยๆ มาอีกเรื่อยๆเนี่ยเปียงเรื่อยๆเลย พวกคุณอีก
二条，
มาอีกแล้ว2 ขีด มาเรื่อยๆเนี่ยห่วย
前
มาเรื่อยๆคือแบบตอนที่มันแจกเบ็ดบาทนี่แม่
三筒，
แม่นโดนมาเทีย มันแจกหลายๆทีแม่ห่วย สองแรกหาขีดบ่ลง 2 ขีด บ่ลงอีกแล้ว เอิ้นเอาที่ใดบ่ลงเทียนั่นโอ้เบื่อ ขึ้นเบ็ดเลย เบื่อป่ะ ไป
东园一点红，
เอิ้นเอาที่ใดบ่ให้เท่านั้นเว้ย4 โตเลยบัดนี้เบ็ด10เบิ่งเบ็ด เบิ่งกันนะเทียนี่ฟรีนี่มันสิให้หลายบ่มันสิแจกมาหลายบ่เอา2 ขีด เต็มหนังสินี่ไม่ห่วย ได้ความได้ความ ทำมาใหม่2ใหม่ก็จ่ายมา443 บาทแล้วอีก11 เทีย ทำมาใหม่เดียวอยู่ตัวนี้ไหม มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ2 ขีดจัดไป ช่องแรก สีนี้ไม่ห่วย ให้มันไหลยาวๆสีนี้แม่ โคตรสวย1,440โหสบายเลยครับบาทนี้ มันจะพาไป2ไม้นึงนี่บวกมาอีกแล้ว2,143 บาท พอเลยพอเลย หมดนี่พอเลย หมุนนี่หมดฟรีนี่ แต่ว่าแตกมาหลายดีว่ะ แถมมาอีก2ขีด บ่ลง22นะ22อีกนะเต็มหนาอีกนะว่างั้นนะ โอ้แต่ว่าแจกมาหลายอีหลีวะเบิ่งดอกนี่
东园一点红。
แต่ว่าหน่อยบ่เป็นหยังได้คือเก่าล่ะ อู้ 60แจกมา 2,000 กว่า สุดยอดอีหลีผมว่า พอเลยพอเลยมื้อนี้กำไรหวานๆเลยมื้อนี้ มีทุนมา300แต่ว่าตอนนี้บวกมา 3,000 กว่าแล้วนี่ มาอีกอยู่แล้วบ่ต้องห่วง มาจ่องบอกบ่จะเคยเฮ็ดให้เสีย ให้ตลอด ได้ พอเลยดีกว่าผมว่านี่วันนี้ละ เบิ่งนี่มันแจกมาจากบาทไหมนี่ 2,900 17 บาท มื้อนี้สบายสบายเลยพอเลยดีกว่าผมว่า ได้มาทั้งหมด 3,334 บาท ขอตัวไปถอนก่อนครับ
没事啊，快点打噻。
ท่านมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเฮียสายปั่นนำเด้อครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
极品哦。